สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ช่องปอนบ้าน YouTube ครับมาในภาษาอีสานนะครับ 10 เมษายน 2565 เป็นคลิปมาเว้ามาจากันก่อนนอนนะครับ ตามชื่อคลิปหน้าจอที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็ อันนี้เป็นตัวหนังสือ ที่เฮาพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็ บอกไงว่าสิมาคุยกัน ให้ฟังว่าคันเฮ็ดได้เด้ ถ้าทำได้ มันจะเป็นสูตรเด็ดในการป้องกัน 100% เลยบ่ให้ติดโควิด -19 อันนี้มันเป็นภาษาคุยครับแต่ว่าจริงๆแล้วบ่มีไผเฮ็ดได้ดอก เพราะว่ามันยากครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดได้อีหลีมันก็ป้องกันได้ 100% อีหลีเดี๋ยวเฮ็ดจังใด <laughs> จังคอยไปเว้ากันที่หลังเพราะว่า มันเป็นเรื่องเฮ็ดได้ยาก นะครับแต่ว่าถ้าทำได้มันป้องกันได้ 100% แน่นอน นะครับอันนี้เขาเอิ้นว่าคลิปคุยก่อนนอนนะครับคุยกันก่อนนอน คุยนะครับนี่คุยกับการออกความคิดเห็นนะครับ พบกับผม ดอน พรบำเพ็ญผู้ดำเนินรายการอ่านคลิป ต่างๆให้พี่น้องฟัง มื้อนี้ บอกภาษาอีสานนะครับ ก็ ก่อนสิเว้ากันไปถึง สูตรเด็ด ป้องกันได้ 100% เนี่ยครับก็มาเว้าเรื่องที่พี่น้องยัง เข้าใจบ่ถูกต้องหลายเติบอยู่จนกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นได้ ออกสื่อทางเพจทาง Facebook ทางหยังสื่อสารให้คนจำนวนมากได้ ให้รู้จัก นะครับประเด็นนี่ประเด็นโลกมันสิแพร่ไปหน้านี่ คือยังมีคนเข้าใจบ่ถูกต้องส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สามารถเมื่อเข้าใจบ่ถูกต้องเนี่ยสามารถไปแพร่โรคให้ผู้อื่นได้หลาย คือคนป่วยแล้วนะครับคนป่วยเป็นโควิดแล้วนั่น เมื่อป่วยเป็นโควิดแล้วไปรักษาบ่านี่ หมอเพิ่นบอกว่าให้กินยา แล้วให้กักตัวให้มันครบ10 มื้อเด้อ แต่ว่า ในระหว่างที่กักตัว นะครับหรือว่าอยู่โรงพยาบาลสนามผู้ละคนลักออกจากโรงพยาบาลสนามก็มี ว่ามันเจ้าของเศร้าแล้วนะครับ คือ ในการรักษาคู่มือเนี่ยเนาะเพิ่น หลายคนบางคนก็ซื้อ ATK มาตรวจเอาเองบางคนก็ไปให้หมอนำอนามัยต่างๆตรวจให้ อยู่นำอนามัยเพิ่นก็มี ATK อนามัยซุมื้อนี่เขาเอิ้นรพสตสมัยก่อนเนี่ยเอิ้นสถานีอนามัยนะครับก็ไปตรวจอนามัยก็ได้ผู้ลางคนไปซื้อน้ำร้าน ขายยามาตรวจเอง ตรวจ ATK ปรากฏว่าผลตรวจเป็นบวกได้บ่านี่ พอผลตรวจเป็นบวกก็ต้องติดต่อหมอติดต่อหมออนามัยติดต่อโรงพยาบาลเพื่อว่า สิเข้าระบบการรักษา แบบรักษาที่บ้านหมอส่งยาไม่กินแล้วกักตัวอยู่บ้านนะ บางคน ก็เป็นแห้งมันมีอาการ เข้าข่ายว่าเป็นแห้งต้องไปนอนโรงพยาบาลเช่นเป็นผู้สูงอายุจังซี่ครับ ผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยเรื้อรัง7โรคนะครับเบาหวานความดันอิหยังหมู่นี้ล่ะแล้วติดเชื้อพร้อมอันนี้ต้องไปเข้าโรงพยาบาล ผลการตรวจ ATK เอาเองเนี่ยบวกลางเทื่อ หางเทื่อก็ไปตรวจน้ำหมอนะไม่บวก พอเป็นบวกแล้วก็ผู้ลางคนเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลพอนอนโรงพยาบาลเขาประเมินอาการเบิ่งลางเทื่อเขาให้นอนโรงพยาบาลอยู่2คืนเท่านั้นเบิ่งช่วงระบบมีปัญหาก็เข้าสู่โรงพยาบาลสนามบัดนี้ นี่แหละครับปัญหามันเกิดขึ้นมองพี่น้องเข้าใจบ่ถูกบัดนี้ กินยาฟาวิพิราเวียไปผ่านไป5 มื้อ อาการดีขึ้น มื้อที่6อยู่โรงพยาบาลสนาม สั่งญาติพี่น้องให้ซื้อ ATK มา มื้อที่6มื้อที่7ตรวจเองได้บ่านี่ ดึก ATK แย่ดังเจ้าของมาก็ไปตรวจเบิ่ง ปรากฏว่า ผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นโควิดนั่น ตรวจเบิ่งผลตรวจมันขีดเดียวมันบ่แม่น2ขีด ก็นึกว่าเจ้าของ ไม่พบเชื้อไม่มีเชื้อนะครับนึกว่าเป็นเจ้าของเศร้าเลยได้บ่านี่เศร้า ห่วย พอเศร้าแล้วเขาสิมาอยู่หยังโรงพยาบาลสนามมันพอ10 มื้อ ผู้ลางคนลักออกจากโรงพยาบาลสนามเพราะว่า ไปขอหมอ ว่าขอเมื่อก่อนเนี่ยบ่เพราะว่ามันบ่มีเชื้อแล้วนี่ตรวจ ATK แล้วปรากฏว่าบ่มีเชื้อได้นี่มันขีดเดียวนี่เศร้าแล้วผมเศร้าแล้วท่านผู้ลางคนวางสิ หมอบ่ได้อนุญาตให้เมื่อเพราะว่าหมอต้องว่าหมอเขาต้องบอกว่า กักตัวให้ครบ10 วัน จึงสิเอิ้นว่าเศร้า จึงจะถือว่าหายทำนองนี้ครับผู้ลางคนก็บ่ยอมเชื่อหมอ ตรวจ ATK พ่อขีดเดียวลักเมื่อก็มีลักออกจากโรงพยาบาลสนาม นะครับ นี่เป็นความเข้าใจผิดความเข้าใจบ่ถูกต้อง นะครับฝากพี่ฝากน้องบอกกันต่อๆไป ว่า จริงๆแล้วกระทรวงสาธารณสุข เขาก็ออกข่าว ทางเพจทาง Facebook ทาง เขาอยู่ว่า แบบจังซั่นเป็นความเข้าใจผิดของพี่น้องนะครับพี่น้องคิดว่าเจ้าของเศร้า อ้าวรักษาไปแล้วยังไม่ถึง10 วันแล้วตรวจ ATK มีขีดเดียวนี่ว่ามันเจ้าของเศร้าบ่อยู่ฮอดหม่องกักตัว อย่างนั้นคือการเข้าใจผิด เพราะจริงๆแล้ว บ่ทันเซาได้ครับนั่น ถ้าออกไปทั่วทีปทั่วแดนไปหาหันใจไปใกล้คนสามารถแพร่โรคให้หมู่ได้ เพราะว่า มันต้องกาย10 มื้อ มันจังสิเซาแพร่เชื้อ หลังจากเฮากินยารักษาแล้วก็กักตัวแยกตัวอยู่10 มื้อขึ้นไปเกิน10 มื้อพุ่นจังสิปลอดภัยจังสิบ่ไปแพร่เชื้อให้ไผนั่นครับ ถ้าเกิดลักออกจากโรงพยาบาลสนามหรือถ้าอยู่ในหมู่บ้านเขามีจุดกักตัว โรงพยาบาลส่งยามาให้กินอยู่บ้าน เสร็จแล้วให้ไปกักตัวเกิดตรวจ ATK เอาเองมันมีขีดเดียวลักหนีจากหม่องกักตัวมันก็ไปแพร่เชื้อโรคให้หมู่ ฉะนั้นแล้วการเฮ็ดเรานี่เป็นการเฮ็ดผิดเพราะว่าเกิดบ่ระมัดระวังไปแพร่เชื้อให้หมู่ได้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าแนวนี้ เขาบอกว่า ถ้าเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วในระหว่างการรักษานี่ บ่ให้ตรวจ ATK หลังการรักษาครบ10 มื้อแล้วก็บ่ให้ตรวจ กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าการตรวจ ATK เนี่ยมันจะเป็นผลบวกเป็น2 ขีด ประมาณหลังติดเชื้อไปแล้ว 5-7 วันมันจึงสิขึ้น2 ขีด หลังจากนั้นไปมันบ่ขึ้น2 ขีด มันบ่ขึ้น2 ขีดแล้วบ่ได้หมายความว่าเฮาเซานะครับ เฮายังสามารถแพร่เชื้อได้อีกอยู่ เพราะนั้นถ้าผู้ใดลักออกจากโรงพยาบาลสนามก็ดีลักออกจากจุดกักตัวในหมู่บ้านในชุมชนก็ดีนั่นผู้ที่กินยาจากโรงพยาบาลส่งมาให้เขาให้แยกตัวไปกักในหมู่บ้านในชุมชนนั่นแยกไปกักตัว เกิดตรวจ ATK แล้วขีดเดียวลักหนีบ่องจากหม่องกักตัว อันนั้นเป็นการทำที่ผิดเพราะว่าเมื่อออกจากหันเข้าใจว่าเจ้าของเซาแล้วนี่อาจสิไปใกล้ชิดกับผู้อื่นญาติพี่น้องอาจสิไปแพร่โรคให้ผู้อื่นมันแพร่ได้ หลักสูตรเขาก็คือต้องรักษาและกักตัวแยกตัว10 วันขึ้นไป จึงจะ ไปใส่มาใส่ได้ ในระหว่างที่ไปใส่มาใส่นี่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย อยู่ห่างล้างมือเฮ็ดคือกันปกติคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องการตรวจ ATK กระทรวงสาธารณสุขไม่แนะนำให้ตรวจในระหว่างการรักษา และหลังการรักษาเพราะ มันจะตรวจพบ2 ขีด ก็คือตรวจ หลังติดเชื้อ 5-7 วัน นะครับ หลังจากนั้นมันบ่พบ2 ขีดมันบ่พบ2 ขีดบ่ได้หมายว่าพี่น้องเซา พี่น้องยังแพร่โรคผู้อื่นได้อยู่เพราะนั้นหนึ่งต้องรักษาให้ครบ10 มื้อกักตัวแยกตัวให้ครบ10 มื้อเวลาไปมาใส่มาใส่มันจังบ่แพร่โรคผู้อื่นเด้อครับนี่เป็นการเว้าการจาสู่กันฟังในส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขเพิ่นมีการแนะนำเผยแพร่แชร์ทาง โลกออนไลน์มาให้พี่น้องได้รู้จักทางเฮาช่องปอนบ้านยูทูปก็มาบอกมาเว้ามาจาต่อให้กับพี่น้องได้รู้จักครับ เด้อ อย่างขี้ลายมีแนวมาฝากกันจักเรื่องสองเรื่องต่อมื้อก็ยังเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ายังขืนเฮ็ดแบบเก่าต่อไปมันบ่เซาแล้วไปเผยแพร่โรคได้เด้ นะครับเขาให้กักตัว10มื้อเขาก็กักตัวได้6มื้อ7มื้อจังสิตรวจ ATK แล้วพ่อขีดเดียวหนีจ้อยบ่ปักตัวหมู่นี่นั่นอันตรายสิไปเผยแพร่โรคให้หมู่โรคมันก็สิกระจาดกระจายไปในหมู่บ้านหลายเติบขึ้นอีกเรื่อยๆ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่แห่งหลายขึ้นกูมือกูมือครับมันป้องกันอย่างอีหลีอีหลอนี่ครับพี่น้อง เอาละครับนี่ก็เป็นแนวคุยก่อนนอน นำมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้นะครับเด้อ เอาว่าในสูตรเด็ดในการป้องกันได้ 100% นี่ถ้าทำได้ไม่ติดโควิดแน่นอนคือหยัง แต่ว่ามันบ่มีไผเฮ็ดได้ดอกครับมันเป็นภาษาคุยกันแล้วก็เว้าเล่นเด้อนี่แต่ว่าเว้าเล่นๆเลยล่ะแต่ว่าถ้าทำจริงๆถ้าทำได้มันป้องกันได้ 100% นี่สูตรเด็ด เฮ็ดได้บ่ล่ะ อยู่บ้านอย่างเดียว อันที่หนึ่งนี่ไม่ไปไหน อยู่บ้านอย่างเดียวบ่ไปไสดิเฮ็ดจังได๋ก็บ่ติดครับ เพราะว่าโควิดนี่เชื้อโรคมันอยู่นำคน เชื้อโรคมันอยู่นำคนที่เป็นแล้วเป็นโรคแล้วจังมาแพร่ให้หมู่ นะครับ ถ้าบ่ไปใกล้คนบ่ไปไสมาไสนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่เป็นโควิดเพราะฉะนั้นสูตรก็คืออยู่บ้านอย่างเดียวไม่ไปไหนนี่บ่ติดแน่นอน เสร็จแล้วถ้าบ่อยากติด 100% อยู่บ้านก็ต้องไม่พบใครผู้ใดมาบ้านบ่เกี่ยวบ่รับแขกเลย ในบ้านข่อยข่อยอยู่แต่บ้านข่อยอย่างเดียวผู้อื่นมาหาก็บ่พบไม่อนุญาตให้ใครเข้าบ้านไม่พบใคร บ้านนี่มันเฮ็ดได้บ่ล่ะครับแบบนี้มันก็เป็นไปได้ยากเนาะครับเนาะอยู่บ้านอย่างเดียวไม่ไปไหนไม่พบใครเนี่ยถ้าทำได้โอ้ยมันก็เรียบร้อยแล้วเฮ็ดไหนก็ป้องกันได้ 100% บ่ติดแน่นอน แต่ว่าในความเป็นจริงในชีวิตประจำวันเฮานี่คนเฮาต้องไปตลาดตะลี่ไปธุระไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดกินซั่นตัว ไปธนาคารเบิกเงินมาใช้ หาเงินเบิดเงินที่ฝากไว้ธนาคารสิใช้สิจ่ายมีรายจ่าย ก็ต้องไปเบิกธนาคารจังซี่นะครับมันก็ต้องไป ติดต่อราชการ ถ่ายบัตรถ่ายเบอร์ประชาชนคัดสำเนาทะเบียนบ้านหยังก็แล้วแต่มันมีแนวไปเบิดล่ะ นะครับ เพราะนั้นมันเป็นไปได้ยากที่คุณจะอยู่บ้านอย่างเดียวไม่ไปไหน แล้วก็มันเป็นไปได้ยากที่ จะไม่พบใครเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก ห่วยสมมติว่าเฮาอยู่บ้านนี่อยู่บ้านอย่างเดียวบ่ไปไส แน่นอนคนต้องมีธุระมาหามันสิบ่พบใครได้จังได โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นี่จะมีบุญพร้อม เป็นเทศกาลสงกรานต์นะ ลูกหลานกลับมาเยี่ยมบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่ลูกหลานไปทำงานอยู่ต่างถิ่นกลับมาเยี่ยมบ้าน บางหมู่บ้านก็เอาบุญไปพร้อมกันได้เอาบุญบ้านพร้อมสงกรานต์นี่ สมมติว่าช่วงนี้ท่านอยู่บ้าน นี่อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ไปไหน ไม่พบใครมันสิไม่พบใครได้ไงเขาสิมาเก็บเงินค่าบุญ สมมติว่า ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนี่เขาเอาบุญบ้านนี่เอาบุญกองบุญเอาบุญหยังก็แล้วแต่ใส่พร้อมกันกับสงกรานต์โลดนี่ แต่ถ้าสมมติมีบุญบ้านพร้อมนี่ มันต้องมีการ เก็บเงินในหลังคาเรือนต่างๆหลังคาเรือนละ200 300 800ก็แล้วแต่ตามที่มีแนวงานแพง ตามตัวอย่างในภาคอีสานเฮานะครับถ้าเอาบุญบ้านแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีแนวงานราคาแพงเก็บแพงเนี่ยเก็บ700 800พุ่นถ้าจ้างหมอลำคณะเป็นแสน2 แสนทำนองนี้ครับ แต่ว่าถ้าบ่มีแนวงานอิหยังมากมายก็เก็บเงินละ200-300ประมาณนี้ อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ไปไหนไม่พบใครมันไม่สิไปได้เขามาเก็บเงินบุญสมมติเก็บเงินออกบุญบ้านนี่ออกราคาเลื่อนละนี่ เสียเขาไปเก็บเขาไผคันไม่ไปไหนไม่พบใครดิ ว่า นอกจากว่าสิใส่วิธีแจกเบอร์โทรกับคนไว้ ถ้าจะมาเก็บเงินบุญโทรมาบอกผมก่อนต้องวางสิบ่ ผมจะเอาเงินไปวางไว้ ตรงหน้าบ้านห่างจากบ้านผม100 เมตร ท่านเป็นกรรมการหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยอะไรก็แล้วแต่ ให้ไปเอาเงินที่ผมวางไว้ตรงนั้นบ่ ขาเฮ็ดจังซั่นได้มันก็แม่นอยู่แต่ว่าในทางปฏิบัติคนบ่ได้รู้จักเด้ว่าไผแยกตัว บ่เกี่ยวกับคนบ่ไปไสอยู่บ้านอย่างเดียวเขาสิเก็บเงินค่าบุญเขาก็มาเคาะประตูบ้านรถแล้วอยู่บ่พ่อใหญ่เขามา มันก็ได้พบเขาโลดแล้วคันเขาบอกว่าออกบุญใส่สงกรานต์เนี่ยเด้อเงินละ300เห็นเป็นไงบ้างก็ได้ออกนำเขาส่วนตัว มันต้องพบคน มันไม่พบคนมันเป็นไปได้ยาก เอาละครับ ถ้าเฮ็ดได้จริงๆถ้าทำได้จริงๆอยู่บ้านอย่างเดียวไม่ไปไหนไม่พบใครนี่หมอไอ้มันก็แม่นั่นแล้วมันก็ป้องกันได้ 100% แล้ว แต่ว่า ทำได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ มันทำไม่ได้นะครับ เอาละครับนี่มื้อนี้ก็คือการเว้าการจาการพูดการคุยกันก่อนนอนกับช่องปอนบ้าน YouTube ครับ ก่อนจากการค่ำคืนนี่ก็ให้ฟังเพลง จัก3เพลงซะก่อนเป็นเพลงก่อนนอนแล้วจังค่อยมาพ้อกันใหม่ในมื้อต่อๆไป กับคลิปต่อๆไปเด้อครับขอบคุณพี่คุณน้องที่ฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนอนหลับฝันดีนะครับร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นทุกมื้อเด้อครับแล้วก็รักษาตะขวางให้รอดพ้นให้รอดพ้นให้ปลอดภัยจากโควิด -19 เด้อครับ โชคดีสุขทุกคนนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ สงกราน ปีนี้เมืองไทยคงเหงา นัดเราคงเลื่อนอีกแล้วแก้วตา โควิด-19 จากเมืองจีนข้ามแดนเข้ามา ส่งแมสให้นางต่างหน้า กับแอลกอฮอล์ซ้ำพ่อหน้ากัน หากเด้อ แต่ก็มาเจอบ่ไหว คือหลายจนบ่เป็นอันทำงาน safety เมืองไทย ช้าไปโรคร้ายเล่นงาน ใส่แมสเฮ็ดเวียกอยู่บ้านอยู่ไผอยู่มันคือทางรอดตาย อย่าอยู่ใกล้ไผ อย่าให้ผู้ใดใกล้ เธอ บ่แม่นห่วงเด้อย่านเจอโควิด จากคนชิดใกล้ ส่วนอายนะหรือใช้เจลล้างมือพุ่นเดก็ลายหาแกงแพงปานหัวใจ ให้เจ้าปลอดภัยเด้อลา ขอแหงคนไทยต้านภัยรุกราน หากันและมีสติมีหนทางฝ่า คอยเบิ่งหน้าจอ รออายออนไลน์ส่งหา อย่าเหงาเด้ออายสัญญาเมื่อโควิดซาสิมากอดนาง โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะแพงป่านหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำนอง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็น ให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจซ้ำได้ เมื่อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นตัวเฮาเมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใด กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเว ความหักสองเฮายินดีน้ำนอง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจซ้ำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจซ้ำ ได้ โอ้น้องเอ๋ยไม่นึกเลยจะเป็นไปได้ ทิ้งราชสีมาบ้านป่าพงไพร หนีไกลไปแล้วทำลืม เจ้ารู้ไหมแจ่มจันทร์ พี่นอนฝันถึงวันดูดดื่ม ทุกคืนวันพี่นั่งโศกเศร้าซึม สลือสลึม เหมือนคนติดยา กลับมาเถิดเนื้อทอง พ่อแม่น้องเฝ้าเรียกหา อย่าลงเลยบางกอกเมืองฟ้า กลับมา ให้พี่ชื่นใจ มาอยู่โคราชเถิดนา เมืองโสภานครกว้างใหญ่ หนุ่มโคราชไม่เคยลวงใคร จำได้ไหม ที่ยึดใจคือย่าโม กลับมาเถิดเนื้อทอง พ่อแม่น้องเฝ้าเรียกหา อย่าลงเลยบางกอกเมืองฟ้า กลับมา ให้พี่ชื่นใจ มาอยู่โคราชเถิดนา เมืองโสภานครกว้างใหญ่ หนุ่มโคราชไม่เคยลวงใคร จำได้ไหม ที่ยึดใจ คือย่าโม